นต์นั่นมันของผู้หญิง วินเซนต์
ฉันแต่งหน้าให้หมามีดีกว่า จะไม่อยู่
ไปปิดเสียงให้พี่หน่อยค่ะลูก
แต่งหน้าให้หมามีดีกว่า
ทำไมต้องแต่งหน้าให้มามี ไม่ต้องแต่งหน้าให้มามีมามีแต่งเองได้ วุ่นวายมากทั้งลูกทั้งหลาน ก็ใช้แป้งไปเลยโปะไปเลยทีเดียว วินเซนต์ กินลันจวน หลานนะคะสองคนอ่ะหลานมาออกกล้องหน่อยค่ะหลานแล้วก็ลูกค่ะ มากี่สวัสดีทุกคนด้วยลูก
เอาอันนี้เข้าไปอ่ะ เอาแป้งเข้าไปในนี้ เข้าไปในถุง
ใช้ blush ไม่ใช้เฉดอะไร This is glitter babe ไม่ใช้ glitter ribbon ไม่ใช้ baby ก็คือแดงกว่าใช่ไหม เราชอบสีนี้มากกว่านะ
เอาที่ปัดแก้มให้บีหน่อยค่ะ
นี้
โหแดงเกิน
ลูกเอาที่ปัดแก้มให้บีหน่อย
ปัดแก้ม แปรงปัดแก้มหรือที่ปัดแก้ม
แป้งอะลูก
อยู่ในนี้แหละ
no no อันนั้นไม่ใช่ เอาลูกตก เอาครีมให้หน่อยจ้ะ
จะเอาอันนี้เข้าไปอ่ะ
อาบีอันไหน
วุ่นวายนิดนึงนะคะ
นี่เหรอ มีทาลิปไหม
เอามา เอาแปรงอีกแปรงที่มันเป็นแปรงปัดแก้มมันอยู่ไหนอะลูก
มีทาลิปไหม
ลิปยังไม่ทาค่ะ
นี่เหรอ ขอทาให้ได้ไหม นี่ไงปัดแก้ม
เดี๋ยวก่อนนะคะลูก
เนี่ยมีอยู่อันเดียว ไม่ขอแล้ว
เอามันมีอีกนะคะลูก มากิอันนี้ไง
ที่
ไม่ได้
วินเซนต์
คนเดียว
วินเซนต์อยากเข้าห้องน้ำหรือเปล่าครับ
ไม่อยาก
เพิ่งเข้าเอง
ฮะ
เพิ่งเข้าเอง
วินเซนต์หนีไปหลบอยู่คนเดียวอย่างนี้ วินเซนต์ไปเลย ไปนั่งเลยครับ ให้พี่มากี่พี่มิกี่พาไปนั่งเลยครับ
ไม่อ่ะ เดี๋ยวไม่เอา
เหม็นมากเลยอ่ะจริง กินไม่มีไม่กินสลัด
แต่งหน้าให้มานี้ดีกว่า
ไม่ต้องแต่งหน้าให้มามีลูกมามีแต่งเองได้
มันจะแต่งเองได้กับมันแต่งเองได้
โอ้ยมามีแต่งเองได้ครับ
แต่มันเป็นแต่งกับมันมีได้นะ
อ๋อแล้วหนูจะแต่งหน้าอะไรให้มามี
เอาเข้าไปให้หน่อย อันนี้อยากเอาเนี้ยเข้าไปในนี้ เข้าไปในถุงผม
หอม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 กูก็
หลอดเหลืองหลอดชมพูลงกันคนละทีได้นะคะ
หอม
เอาเข้าไปให้หน่อย
อันนี้ถ้าบิลให้บัตเจ็ตหนูก็900 บาททำไมไม่เอา 1,000 บาทไปเลย
นี่ เล็กก็ได้ เอา
เดี๋ยวเขาเป็นเรื่องเรียนเป็น
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรครับ โอ้มาโอ้ไม่ต้องลูก ลูกครับมามี <laughs> ไม่ต้อง ไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออก่อนลูกมามีขอครับ
เรียกกินมา เรียกกินบ้าง
ซิดมองแบบ
เช็ดปากด้วยนะ ต้องเช็ดปากด้วยนะ
หน่อย ให้หน่อย
นี่อะไรอ่ะ
กินไม่ได้ครับ
ใครที่อยากได้แป้งนะคะพิมพ์ว่าอยากได้แป้งเดี๋ยวจะทำ flash deal ให้
น้ำอะไรอ่ะ
ผม
น้ำอะไร
กาแฟ
วันนี้จะแต่งหน้าแค่นี้แหละโอ้ย
กาแฟต้องสี แบบ
เหนื่อย
ที่ สีตาลตาลอ่ะ
มันซ่า ฉันกินไม่ได้
อะไร
มันซ่า
เป็นไง
เผ็ดสีแดงใช่ไหมเผ็ด
ขอชิมหน่อย
รสสลัด
คนไหมอ่ะ คนไหม
ขมครับวินเซนต์กินไม่ได้ครับขม
มันไม่กินได้ไหมอ่ะ
มันคือชาแดงแป๊ดจ้ะ ชาแดง ไม่
มันไม่กินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
เหมือนสตรอเบอรี่เป๊ะๆเลยอ่ะ ทำไมไม่ปิดฝา
หาให้หน่อยค่ะ
นี่เอานี้ไหมอ่ะมันสีนี้ไหม
ลุงน้อยโทรมาทำไม เสร็จแล้วเหรอ
มันมีเอาสีนี้ไหม สีนี้ไหม
อ๋อหมอมีอันนั้นที่ทาตาลูกทาตาไม่ต้องทำอย่างนั้นลูกโอ้โห
ปวดมาก
ค่ะ อ๋อ
โอ้ มากี่เอามาเช็ดให้มือหน่อยโอ้
Oh my god
no เอากระดาษเปียก วุ่นวายมาก มิกกี้อยู่ไหนป๊าป๊าถามมิกกี้ มิกกี้บอกป๊าป๊าว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนก่อน
เมกะพลาซ่า
เมกะพลาซ่า ได้บัตเจ็ต900 บาท
ไม่พาไปก็ไม่ได้บ่นกันอยู่นั่นน่ะ บ่นอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้บ่นเลย
ถ้างั้นไม่ไปนะ
ไม่ได้
ดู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 
วินเซนต์
อุ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะวินเจน เดี๋ยวจะเช็ดตัวเองหน่อยนะ การเปลี่ยนอะตัวเองอะ การเปลี่ยนเดี๋ยว
เอ้ยมากี่ดูน้องหน่อยโอ้
เดี๋ยว ตาม
ดึงออกมาสามอันแล้วลูกมากี่
โอ้โห
วินเจน
โอ้ยวุ่นวายมาก ลุงน้อยโทรมาทำไมอ่ะเออบอกให้ป๊าป๊าโทรหาลุงน้อย บอกให้พี่บีอยู่ข้างบนป่ะ พี่บีอยู่ข้างบนไหม
พี่บีเหรอ
เออบอกให้พี่บีโทรกลับหาลุงน้อยให้หน่อยบอกว่าอาบีไลฟ์อยู่
ไหนพี่บีอะ
อยู่ไหนข้างบนหรือเปล่าคะ
น่าจะ ให้หนูไปหา
ใช่เรียกพี่บีลงมาหน่อย
เช็ดมาแล้ว เดินเช็ดมาแล้ว
ระวังวินจะกิน
คนนี้นะคะน้องมากิค่ะเป็นลูกพี่ชาย สวัสดีค่ะทุกคนด้วยน้องมากิทั้ง 2,000 คน
ของหมูเปล่า
มากิ ยืนดีๆลูกอย่ายืนอย่างนี้มันโป๊มากิ ต้องคอยระวังเราเป็นผู้หญิง
อันนี้เหมือนแพทริกชาเลยแต่ไม่ใช่
มันมีแต่ฟันไหมอ่ะ
เดี๋ยวใส่ครับลูก ขอบคุณครับ
มันมีใส่ให้หน่อยไหม มันมีใส่ให้ไหม
ตกใจมาก
ฮะ
มีโมเดล cardboard อะ cardboard อะ cardboard ที่มันเป็นรูปคนอะ รูปคนหนึ่งใน BTS ฟางอยู่เลย ขึ้นไป
อากาศ
ขอน้ำ
พี่วิมายัง
ไม่เจอ ข้างบนห้อง อยู่เลยขึ้นไปดูแล้ว ตรงตากผ้า
ไม่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ตรงในห้องนี้
ห้องอาบีนะห้องนอนเนี่ย โอ้คุณ
ห้องไหนอันนะฉันอยากไปดูด้วยอ่ะ
มากี่ไปแล้วตัวป่วนไปแล้ว
อยากไปด้วย
ไป